สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมสมพงษ์ ปิ่นภักดีครับ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย จังหวัดนครศรีธรรมราช หรือสำนักงานกอพ ขออำนวยอวยพรให้กับพี่น้องประชาชนทุกๆท่าน ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในสากลโลกและที่ท่านเคารพนับถือ ช่วยดลบันดาลให้ พี่น้องทุกๆท่านนะครับ ได้ประสบแต่ความสุขมีความสำเร็จ คิดถึงสิ่งใดขอให้สมปรารถนา ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และตลอดไปครับ สำหรับในช่วงปีที่ผ่านมานั้นสำนักงานคอพเราได้ดูแลพี่น้องประชาชนในเรื่องของการประกันภัยนะครับ หลายๆท่านก็ประสบปัญหาในเรื่องของความเสียหายในด้านต่างๆ จากอุบัติเหตุต่างๆนะครับ แล้วก็สำหรับจังหวัดนครศรีธรรมราชนั้น เรามีปัญหาในเรื่องของอุทกภัยนะครับ เรามีปัญหาในเรื่องของลมพายุนะครับ แล้วก็เราก็ประสบปัญหาในเรื่องของน้ำท่วมนะครับ ก็ทำให้พี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดใกล้เคียงนั้น ได้รับความเสียหายในเรื่องของทรัพย์สินในเรื่องของชีวิตร่างกายเนี่ยจำนวนมากเช่นเดียวกันสำนักงานกอพเราก็ได้ดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่มีปัญหาเกี่ยวกับการทำประกันภัย โดยเฉพาะในช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมาเนี่ยครับ ชาวนครศรีธรรมราชเราได้รับความเสียหายในเรื่องของรถยนต์น้ำท่วมเป็นจำนวนมากนะครับ ผมเองในฐานะที่มีหน้าที่ในการกำกับและก็ดูแลบริษัทประกันภัยที่จะให้ พี่น้องได้รับการบริการที่ดีนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านใดมีปัญหาในเรื่องของการ ติดต่อกับบริษัทประกันภัย มีปัญหาในเรื่องของการเคลมสินไหมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเกิดเหตุจากน้ำท่วมที่ผ่านมาหรือในกรณีที่ ญาติพี่น้องเราเสียชีวิตเนื่องจากภัยน้ำท่วมในช่วงที่ผ่านมานะครับตั้งยี่สิบกว่ารายเนี่ยก็ขอให้ท่านมาติดต่อที่สำนักงานกอพนะครับ ถ้าท่านใดที่ญาติเสียชีวิตแล้วไม่ทราบว่ามีประกันที่ไหนบ้าง ก็สามารถมายื่นคำร้องที่สำนักงานกอพนะครับ เพื่อที่จะตรวจสอบว่าเขาเหล่านั้นเนี่ยได้ทำประกัน ไว้ที่ไหนบ้างอย่างไรนะครับ ซึ่ง สำหรับในช่วงที่ปีผ่านมานั้นผ่านเหตุการณ์กันมาด้วยดีนะครับสำหรับในช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยครับ อยากจะบอกพี่น้องประชาชนทั้งจังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ให้ดูแล ในเรื่องของความปลอดภัยจากการใช้รถใช้ถนนนะครับ อย่าลืมว่ารถทุกคันต้องทำประกันภัย โดยเฉพาะพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ ถ้าท่านเกิดความเสียหายขึ้นมาแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชีวิตหรือร่างกายต่างๆที่เป็นเกิดจากรถนะครับ ถ้าหากว่าท่านได้ทำประกันภัยไว้เนี่ย ท่านก็จะได้รับการเยียวยาในเรื่องของค่าสินไหมทดแทนต่างๆนะครับพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนั้น ในกรณีที่เราเป็นผู้ได้รับความเสียหายจากการ อุบัติเหตุต่างๆเนี่ย ความคุ้มครองสูงสุดปัจจุบันเนี่ยครับพรบคุ้มครองให้ถึง ห้าแสน บาทนะครับแล้วก็ถ้าหากว่ามีประกันภาคสมัครใจอีกก็ ขั้นต่ำก็ได้อยู่ที่ ห้าแสน บาทถ้าเป็นกรมธรรม์ใหม่ปัจจุบันเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่ประสบภัยโดยเฉพาะกรณีประสบภัยจากรถเนี่ยนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยประมาณหนึ่งล้านบาทนะครับต่อรายต่อคนเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้พวกเราตระหนักนะครับเพราะว่าในเรื่องอุบัติเหตุเนี่ยเราปัจจุบันเนี่ยเกิดอุบัติเหตุขึ้นมากแล้วก็นครศรีธรรมราชเนี่ยวันหนึ่งเสียชีวิตหนึ่งรายสองรายเป็นประจำเพราะฉะนั้นก็อยากฝาก พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะครับให้ตระหนักในเรื่องของการบริหารความเสี่ยงไม่ว่าจะเรื่องรถไม่จะว่าเป็นเรื่องบ้านหลายๆท่านสอบถามมาที่สำนักงานว่าให้บ้านน้ำท่วมทำยังไงบ้างที่จะได้รับการ เยียวยาได้ได้รับการ ดูแลจากการประกันภัยนะครับ การประกันภัย บ้านที่อยู่อาศัยในราคาประหยัดนะครับปีหนึ่งหกร้อยบาทเนี่ยครับสามารถ บรรเทาได้นะครับถึงสูงสุดถึง หกแสน บาทนะครับปีละหกร้อยบาทเนี่ยซึ่งเป็นราคาที่ถูกมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้พวกเราได้บริหารความเสี่ยงช่วงที่เราเดินทางกันบ่อยๆช่วงนี้ครับท่านสามารถหาซื้อประกันอุบัติเหตุนะครับราคาไม่แพงหนึ่งร้อยบาทก็สามารถซื้อได้สองร้อยบาทก็สามารถซื้อได้นะครับ สองสามร้อยบาทสามารถซื้อได้ครับท่านสามารถไปติดต่อ เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับซึ่งง่ายๆที่สุดเดินทาง แวะก็ไปถามหาซื้อได้นะครับหนึ่งร้อยบาทสองร้อยบาทสามารถซื้อได้และในช่วง ปัจจุบันณเวลานี้ครับโควิด สิบเก้า ก็ มาเยือนพวกเราในรอบสองอีกแล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่านอย่าประมาทในเรื่องของการป้องกันตนเองนะครับในการใส่แมสนะครับในการที่จะไปร่วมชุมนุมหรือไปร่วมไปร่วม กิจกรรมปีใหม่เนี่ยครับขอให้ระวังและถ้าละได้หรือ งดเว้นได้ในปีนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยประกันภัยโควิดเนี่ยบริษัทประกันภัยเนี่ยก็ยังคง ขายประกันโควิดอยู่นะครับตั้งแต่ราคาสิบบาทเนี่ยนะครับคุ้มครองให้สามสิบวันนะครับแล้วก็แถมประกันอุบัติเหตุให้ หนึ่งแสน บาทด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นช่วงโควิดเนี่ยนะครับถ้าหากท่านใดสนใจที่จะทำประกันโควิด สิบเก้า ก็สามารถติดต่อตัวแทนหรือนายหน้าหรือสาขาบริษัทประกันภัยได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้พวกเราได้ บริหารความเสี่ยง ในฐานะที่พวกผมดูแลในเรื่องของการประกันภัยนะครับกำกับดูแลบริษัทประกันภัยกำกับดูแลตัวแทนนายหน้าประกันภัยถ้าหากท่านใดมีปัญหาเรื่องการประกันภัยนะครับสามารถติดต่อสำนักงานกปภ.จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เลขที่เจ็ดทับสี่ถนนพัฒนาการคูขวางตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเบอร์โทรศัพท์ผมนะครับสามารถติดต่อได้โดยตรงนะครับศูนย์ หก ห้า ศูนย์ ห้า สอง เก้า เก้า ห้า สาม เนื่องจากในโอกาสปีใหม่ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ นอกจากที่จะอวยพรให้ พวกเราได้ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือประสบความสำเร็จในทุกทุกเรื่องแล้วเนี่ยนะครับ ท่าน สามารถที่จะ สามารถที่จะบริหารความเสี่ยงด้านการประกันภัยที่จะคุ้มครองตัวพวกเราได้นะครับ คุ้มครองทั้งชีวิตร่างกายอนามัย ของพวกเราได้ทุกๆท่าน เพราะนั้นก็อย่าลืมที่จะทำประกันภัยเพื่อคุ้มครองชีวิตร่างกายทรัพย์สินของพวกเราทุกๆท่าน ก็ขอให้ ทุกท่านประสบแต่ความโชคดีตลอดไป สวัสดีปีใหม่ครับ
ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย